ช่วงนี้ครับเขาบอกว่าเป็นวันสุดท้ายสำหรับใครก็ตามที่ทานเจมาตลอด 9 วันที่ผ่านมา ปีนี้ตรงกับวันที่
ค่ะ
17 ตุลาคมต่อเนื่องวันนี้วันสุดท้าย 25 ตุลาคมครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเรียกว่ารวมล้างท้องอีก 1 วันก็จะเป็น 10 วันหรือบางคนอาจจะเกินก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
การทานเจในช่วงนี้ต้องบอกว่าสำหรับแต่ละปีเนี่ยนะฮะมีการรูปแบบการพัฒนาที่หลากหลายครับปัจจุบันเราจะเห็น ของที่น่าทานมากนะครับบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเป็ดเจปลาเจเดี๋ยวนี้เขาบอกโอ้โหน่าทานมากแล้วรสชาติเนี่ยใกล้เคียงกับอาหารจริงๆเลยนะฮะนอกจากจะได้อิ่มบุญอิ่มใจกันไปแล้วนะครับแต่ละปีแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะมีศาลเจ้าต่างๆครับที่จะมีการเอาโรงทานต่างๆมีอาหารต่างๆเนี่ยมาให้สำหรับคนที่ไปไหว้เจ้าไปถือศีลทำบุญช่วงนี้ด้วยอย่างทางด้านของดอกบัวคู่นะครับก็มีการแจกนะครับเรื่องของอาหารเจต่างๆกันด้วยนะครับเขาบอกว่าแจกทุกปีครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เคยเอาภาพเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมปีนี้ก็เช่นกันนะครับทางดอกบัวคู่ก็แจกเหมือนทุกปีได้ยินมาว่าปีนี้เนี่ยแจกเยอะกว่าปีก่อนด้วยนะฮะมีทั้งปลาท่องโกมีซั่วขนมจีนกระเพาะปลาเจนะครับข้าวแล้วก็แกงเทโพอันนี้แกงจริงๆนะแกงเทโพนะฮะแล้วก็อีกเยอะแยะเลยฮะทีมงานของเราก็ได้มีโอกาสครับดึงตัวคุณปิติดีเลิศพันธ์กับนายแม่ดอกบัวคู่มาพูดคุยกันสักหน่อยนะฮะไปฟังเสียงของทั้งสองท่านกันนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ขออนุโมทนากับผู้ที่รับประทานถือ คนที่รับประทานเจ9วันนี้นะคะขอให้ท่านมีสุขภาพดีนะคะทุกคนนะคะเวลาทานอาหารเจแล้วนะคะท้องก็ไม่อืด นะคะ แล้วขับถ่ายการขับถ่ายก็สบายนอนก็หลับดีค่ะขอให้ท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะในเทศกาลอาหารเจนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เป็นอีกปีหนึ่งที่เราทานเจกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับทานเจนะครับ ทานเจหนึ่งมื้อนะครับ ก็งดฆ่าสัตว์ไปได้หมื่นชีวิตเลยนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ ก็ทานเจนะครับ แล้วก็ทำจิตใจให้แจ่มใสนะครับทำจิตใจให้เบิกบานนะครับครับ ขอบคุณครับ
ก็อนุโมทนาบุญกันด้วยสำหรับใครทานเจนะครับสำหรับผมเองก็ 9 วันครึ่งฮะแตกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะฮะเขาบอกว่าช่วงการเจเนี่ยหลายคนก็ใช้โอกาสนี้ครับในการถือศีลควบคู่กันไปด้วยอย่างบ้านดอกบัวคู่เองก็มีการแจกอาหารเจแบบนี้อิ่มท้องอิ่มบุญกันไปหลายร้อยชีวิตเผลอๆอาจจะเรียกว่าเป็นพันชีวิตนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเขาบอกว่าแจกแบบนี้มา
ค่ะ
9 ปีแล้วครับคุณนกวาก็ถือว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ได้ใช้ช่วงเวลาแบบนี้นะครับในการรับบุญกันไปเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับทางดอกบัวคู่ด้วยนะคะ